สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หญิงจะมาพูดถึง การยื่นขอวีซ่าอังกฤษ ซึ่งจะถึงขั้นตอนของการนัดหมายแล้ว ก่อนหน้านี้หญิงมีพูดถึงในเรื่องของการ วิธีการยื่นขอวีซ่า การกรอกแบบฟอร์มนะคะ จนถึงการจ่ายค่าธรรมเนียม หลังจากจ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะต้องมาถึงขั้นตอนการนัดหมาย หญิงจะพูดถึงเรื่องของเอกสารก่อนนะ เอกสารของการยื่นขอวีซ่าอังกฤษ อันนี้จะพูดถึงทั้งท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนนะคะ อันดับแรกก็คือหนังสือ เดินทางหรือว่าพาสปอร์ตของเรานะคะ อายุไม่ต่ำกว่า 6 เดือน รูปถ่ายตรงนี้ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่หญิงจะใช้ให้ข้อมูลไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วไม่ได้ใช้นะคะ ณ ตอนนี้คือไม่ได้ใช้ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ทะเบียนสมรสหย่า หรือว่าใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีนะ ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า อายุไม่ถึง 20 ปีก็ต้องใช้สูติบัตรด้วยนะคะ หนังสือรับรองสถานะทางการเงินหรือว่า Book Bank Statement แล้วก็ Bank Certificate หนังสือรับรองตรงนี้ขอจากแบงค์ได้เลย และก็ควรจะขอก่อนยื่นไม่เกิน 7 วัน หรือว่าไม่เกิน 1 สัปดาห์นะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นการอัปเดต หลักฐานทางด้านการงานทำงาน อย่างเช่นหนังสือ รับรองการทำงานนะคะ หนังสือราชการ ซึ่งต้องระบุเป็นตำแหน่งงาน วันเริ่มงาน อัตราเงินเดือนนะคะ กรณีที่ประกอบธุรกิจก็ให้แสดงหนังสือรับรอง ทะเบียนการค้าเป็นภาษาอังกฤษ ในกรณีที่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาให้แสดงหนังสือรับรองสารภาพการเป็นนักศึกษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กรณี ผู้อยู่ใต้อุปการะเลี้ยงดู เช่นเป็นแม่บ้านเงี้ย ก็ให้แสดงสำเนาทะเบียนสมรสหรือว่าหนังสือรับรองการทำงานนะคะ สำเนาสมุดเงินฝากทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนของสามีกรณีเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้เดินทางพร้อมบิดาหรือมารดา ให้แสดงหนังสือรับรองการทำงาน สำเนาสมุดเงินฝากทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของบิดามารดา เพิ่มเติมและหนังสือให้ความยินยอมบุตรเดินทางกับบุคคลอื่นได้ โดยออก อำเภอจากทางอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตเท่านั้น ถ้าเกิดว่าบิดามารดาถึงแก่กรรมก็ต้องแสดงสำเนามรณบัตรของบิดามารดาด้วยนะคะ ถ่ายสำเนาหนังสือเดินทางทุกหน้าที่มีประวัติการเดินทางประเภทของเชงเก้น อังกฤษ ออสเตรเลีย แล้วก็อเมริกา ภายในระยะเวลา 3 ปีถ้ามีเดินทางก็ให้ถ่ายสำเนาด้วย การจองโรงแรมตลอดทริปการเดินทางตั๋วเครื่องบินไปกลับ กรณีเยี่ยมเยียนนะคะ ตรงนี้จะมีเพิ่มเติมก็คือพวกหนังสือเชิญนะคะ ซึ่งระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีเมลของผู้เชิญ ระบุเลขพาสปอร์ต ระบุความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่จะไปคืออะไร ไปเยี่ยมเยียนไปหาญาติอะไรอย่างเงี้ย กรณีถ้าเกิดว่าผู้เชิญออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ให้ผู้เชิญเนี่ยแสดงหลักฐานทางด้านการเงินด้วย โดยโชว์ statement เนี่ยย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ หรือจะเป็นเอกสารการชำระภาษีเงินได้ เอกสารบำเหน็จบำนาญอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็มีหน้าพาสปอร์ตด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันเนี่ย ก็ต้องมีรูปถ่ายด้วยนะคะ แสดงความสัมพันธ์ว่าเป็นแฟน ประทับตาวีซ่าการเดินทางเข้ามาไทยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นญาตินะคะก็ให้แสดงหลักฐานทางความเกี่ยวข้องทางครอบครัวซึ่งก็จะเป็นทะเบียนบ้านเป็นหลักเนาะทะเบียนสมรสสูติบัตรอะไรประมาณนี้นะคะ
จากวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ จะถึงขั้นตอนในเรื่องของการจ่ายเงิน เมื่อคุณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาเข้าหน้า checklist คุณต้องดาวน์โหลดตัว checklist นี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาด้วยยื่นถือไปยื่นในวันที่เรานัด เก็บลายนิ้วมือนะคะ ต้องปริ้นหน้านี้ออกมา หลังจากนั้นให้คุณคลิกด้านล่างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการนัดหมายแล้ว คุณสามารถที่จะเข้าคลิกตรงนี้แล้วก็นัดหมายได้เลยนะ การนัดหมายนะคะ อันนี้ก็คือจะมีให้เลือกวัน แล้วก็เวลา แล้วก็สถานที่ ถ้าเราเลือกกรุงเทพเราก็เลือกที่ center ของกรุงเทพ Bangkok ได้เลย ตามนี้นะคะ วันที่นะเขาก็จะมีให้เราล่าสุดขึ้นมาก่อนว่าว่างเมื่อไหร่ ถ้าเราจะเลือกเดือนถัดไปก็คลิกไปเลือกเดือนถัดไปแล้วก็เลือกวัน เมื่อเลือกวันเสร็จแล้วปุ๊บด้านล่างมันจะโชว์เรื่องของเวลาให้เรา สีส้มนั่นคือมันจะมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าสีเขียวนั่นคือฟรีนะ เราสามารถที่จะโหลดดูเวลาในช่วงบ่ายได้ ว่าเราอยากจะเลือกเวลาไหนที่เราสะดวกนะ เมื่อเราเลือกเวลาที่เราสะดวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิก continue ได้เลย ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของบริการเสริมเราไม่ต้องเลือกเลยนะคะ เราสามารถถ้าเกิดว่าบริการเสริมตรงไหนที่เราอยากได้ เราสามารถไปแจ้งเขาณวันนัดหมายได้เลย รายละเอียดตรงนี้จะเป็นข้อสรุปอีกทีหนึ่งว่าอ้าวเราเลือกนัดหมายวันนี้เวลานี้นะมีค่าใช้จ่ายไหมนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้เลือกอะไรเลยก็จะไม่มีในเรื่องค่าใช้จ่าย ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสาร ซึ่งคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารเองผ่านเว็บ VFS หรือการนัดหมายครั้งนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดาวน์โหลดเอกสาร คุณสามารถที่จะ เอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นณวันนัดหมายและให้เขาสแกนให้ ซึ่งเราก็จะเสียค่าสแกนณวันนั้นๆ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะว่าข้อแรกจะเป็นในเรื่องของ เอกสาร ของ statement ทุกอย่างที่หญิงเอ่ยมาเบื้องต้นให้คุณเตรียมแล้วก็ดาวน์โหลดทั้งหมดนะคะ ตามไฟล์ชื่อนี้เลย หากคุณดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็คือ save แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ตามนี้ได้เลย ให้เลือกว่าเราจะ ดาวน์โหลดอะไรบ้าง แต่เอกสารต้องครบถ้วนนะ ต้องบอกก่อนนะว่าครบถ้วนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เรามา ปริ้นตัว Detail Appointment นะคะ ว่า เราจะต้องเอาตัว Detail Appointment ตัวนี้นะคะ ไปยื่นณวันนัดหมาย ต้องมีทั้ง checklist แล้วก็ตัว appointment มีแค่นั้นที่เราจะยื่นในวันนัดหมาย ถ้าเราดาวน์โหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่ชัวร์นะคะ เราก็สามารถที่จะถือเอกสารทั้งหมดที่เรามีนี่แหละ ไปสแกนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนัดหมายแล้ว เราต้องปริ้นตัวนี้ไปในวันที่เรา นัดหมายนะคะ กรณีที่เราอยากจะเลื่อนวันนัดหมายนะคะ เราสามารถเลื่อน ก่อนที่ เราจะไปยื่นวีซ่าได้เอาจริงๆนะอยากให้ ถ้าเปลี่ยนแปลงวันก็อยากให้ดำเนินการก่อนสัก 3 วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าฉันจะไปพรุ่งนี้แล้วฉันมาเปลี่ยนวันนี้มันจะไม่ได้แล้วนะคะก็คือยังไงคุณก็ต้อง แผนให้ดีๆว่าเราจะเปลี่ยนสมมติเราไม่สะดวกอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สะดวกที่จะไปวันที่เรานัดหมายก่อนหน้านี้เราสามารถที่จะแก้ไขตาม วิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าเรา จะเปลี่ยนวันที่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ
ฝากติดตามช่องไปกับหญิงด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ